สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลปากแรดนะครับอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก มาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตอง8นะครับที่แปลงนาของลุงอยู่นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ผลงานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงกัน
ค่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ระหว่างที่ลุงใช้ตอง8หมักย่อยสลายเนี่ยลุงเห็นผลแตกต่างยังไงบ้างครับ
แตกต่างครับหญ้าก็เบาข้าวดีดก็รู้สึกเบาครับตอนนี้ไม่มีขึ้นเลยครับ
อืม ข้าวสวยเนาะลุง
ตอนที่หว่านใหม่ๆนี่จะมี เมื่อก่อนน่ะเคยมีข้าวดีดแตกหน่อมาสีขาวรุ่นนี้รู้สึกว่าไม่มีโผล่เลยครับน้อยครับ
อ๋อคือมันขึ้นแข่งกับข้าววันเรา
อืม
ครับแต่นี้ไม่มีครับเบาครับ
อืม
คือดินสะอาดเลยเนาะ
ดินสะอาดครับหญ้าก็เบาครับ
ครับ
แล้วดูมีแต่ข้าว
ทุกทีผมฉีดเก็บอะ ยังไม่ได้เก็บเลย
อืม
ข้าวขึ้นสม่ำเสมอทั้งแปลงเลยลุง
ผมหว่าน1 วันวันรุ่งขึ้นผมฉีดยาคุมแล้วครับ
ฉีกยาคุมเลน
ยาคุมเรียนผสมกับลุงตีตองแปดเนี่ยครับ
ตัวนี้เลยเนาะเร่ง
ตัวเร่งรากขยาย
ครับ
รากแต่กอ
กอ
เร่งรากขยายกอครับ
โอ
แล้วห้ลังลุงฉีกไปลุงเห็นข้าวมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ข้าวรู้สึกว่าตอนนี้เขียวดีครับ ยืด
ยืดตัวเร็วเนาะ
ยาวดี
แลเขายืดตัวไวแล้วก็แลเขียวขึ้น
ครับ ครับผม
เร่งรากขยายกอ
ครับ
นะคะ อะมิโนบำรุงข้าวก็จะเขียวงามแบบนี้เลยเนาะ แล้วดูสม่ำเสมอทั้งแปลงเลยเนาะ
ครับ
ชื่นใจไหมลุงเห็นข้าวสวยแบบนี้
ชื่นใจครับถูกใจครับ
ถูกใจเลยเนาะ
<laughs>
ไม่มีตรงไหนเป็นแอ่งเป็นอะไรเลยนะเนี่ย
ครับ
ดีทั้งแปลงเลย
ครับ
สองฝั่งเลยเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้คือแค่เบื้องต้นเราเห็นดินแล้วก็ ฟางนะครับที่ลุงหมัก
อืม
ครับ
ว่าเปื่อยยุ่ยดีแล้วก็หลังหว่านข้าวข้าวขึ้นสมบูรณ์
อ่า
แล้วก็ฉีกตัวเร่งรากขยายกอและข้าวพุ่งดีแล้วก็เขียว
ค่ะ
แต่เรื่องข้าวดีดเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอน 40 วันขึ้นไป
ครับ ครับ40 วันมาดูกันใหม่ครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนานะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ท่านใดที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาชมแปลงนาได้เนาะ
ครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลงานแปลงนาของลุงอยู่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ